สวัสดีค่ะ พบกับ Aksorn Learn และคุณครูนาเดียกับวิชาภาษาไทยระดับชั้นป.2 นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรมาด้วยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำควบกล้ำและตัวอย่างของคำควบกล้ำกันค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกสักหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกพร้อมๆกันนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ รอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง แล้วก็ฮอนกฮูกค่ะ นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะว่าสิ่งที่นักเรียนเห็นเหล่านี้เนี่ยนะคะ ที่คุณครูอ่านไปให้ฟังแล้วเราท่องกันไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือพยัญชนะไทยนะคะ ภาษาไทยทั้งหมดมีพยัญชนะไทยทั้งหมดนะคะ มีกี่ตัวนักเรียนจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ 44 ตัว คุณครูใบ้ให้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนด้วย มีอยู่ 2 ตัวค่ะ ที่เราเลิกใช้ไปแล้ว ไม่มีการนำมาใช้เขียนในคำใดๆเลย ในภาษาไทยคือตัวอะไรคะ ใครทราบหรือใครจำได้ที่คุณครูเคยบอกไปแล้ว เชิญตอบเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ขอขวดแล้วก็คอคนนะคะ อยู่ในหน้าแรกนี้นะคะ เราไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้นำมาเขียนคำใดๆเลย ก็คือขอขวดแล้วก็คอคนค่ะ มีพยัญชนะที่เราใช้จริงๆอยู่ตอนนี้นะคะ จาก 44 ลบ 2 ก็เหลือ 42 ตัวค่ะ พยัญชนะนะคะก็ทำหน้าที่ต่างๆกันไป เราลองมาดูกันค่ะ หน้าที่แรกค่ะ เขาทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น อยู่ตัวหน้าสุดเลยนะคะ ของคำต่างๆ พยัญชนะต้นนะคะ ถัดมาค่ะ เขาทำหน้าที่เป็นตัวสะกดค่ะ มาตราตัวสะกดทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 8 มาตราที่มีตัวสะกด อีก 1 มาตราที่ไม่มีตัวสะกดก็คือกอกา ใน 8 มาตรานั้นนะคะ พยัญชนะก็จะหมุนเวียนกันมาทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ นอกจากทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นแล้ว เป็นตัวสะกดแล้ว พยัญชนะของเรานะคะก็ยังทำหน้าที่เป็นสระได้ด้วยค่ะนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกตัวนะคะที่นำมาใช้เป็นสระแต่ก็มีบางตัวค่ะอย่างในคำว่ากองกองนี้ออ่างค่ะทำหน้าที่เป็นสระแม่สระอนะคะ เราลองมาดูเรื่องของคำสองคำนี้ค่ะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะคำแรกค่ะคุณครูจะสะกดให้ฟังนะคะกองกอง คำที่สองกลองกลองนะคะเวลานักเรียนเห็นความแตกต่างระหว่างสองคำนี้นะคะถ้าใครสังเกตเห็นแล้วจะเห็นว่า พยัญชนะต้นของคำว่ากองเนี่ยนะคะมีเพียงตัวเดียวคือกอไก่นะคะส่วนพยัญชนะต้นของคำว่ากลองมี2ตัวค่ะกอไก่กับลอลิง ตัวที่แทรกเข้ามาข้างหลังเนี่ยค่ะ เป็นตัวลอลิงนะคะทำหน้าที่เป็น อักษรควบกล้ำค่ะนะคะอักษรควบกล้ำอันนี้ก็คือทำให้พยัญชนะต้นนะคะออกเสียงพร้อมกัน2เสียง เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะมาลองดูคำนิยามของคำควบกล้ำกันค่ะ คำควบกล้ำคือคำที่พยัญชนะคำที่มีพยัญชนะที่ควบหรือกล้ำกับตัวรอเรือลอลิงวอแหวน ออกเสียงควบหรือกล้ำเป็นคำเดียวกันค่ะนะคะเขาก็เลยเรียกว่าคำควบคำกล้ำคำควบกล้ำนั่นเองค่ะใช้ตัวที่จะมาเป็นตัวที่2นะคะและเราเรียกว่าเป็นคำควบกล้ำได้เนี่ยมีอยู่เพียง3ตัวเท่านั้นค่ะ ก็คือ รอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าเป็นพยัญชนะต้น2ตัวนะคะตัวที่2ไม่ใช่รอเรือไม่ใช่รอลิงไม่ใช่วอแหวนอันนี้ไม่ถือว่าเป็นคำควบกล้ำนะคะ รอเรือลอลิงวอแหวนให้นักเรียนจำไว้ก็ได้แค่3ตัวนี้เองไม่ยากนะคะลิงรอแหวนนะคะ เอาละค่ะ มาดูคำนี้กันค่ะเห็นจากภาพแล้วนะคะนักเรียนลองมาเขียนสะกดคำกับคุณครูค่ะ อันนี้ก็คือคำว่ากวางนั่นเองค่ะเวลานักเรียนจะเขียนก็ใช้ ตัวกอไก่วอแหวนสระอางองู กวางค่ะเวลาเราอ่านนะคะหรือสะกดคำควบกล้ำเราก็จะ ดูนะคะว่าเราจะสะกดแบบไหนอย่างคำว่ากวางนะคะให้เราอ่านว่ากออาวอกวางนะคะ กอไก่วอแหวนรวมเสียงกันได้เลยค่ะ กวอ อาวอกวางแบบนี้นะคะ ถัดมาดูคำต่อไปค่ะคำนี้เป็น รูปอะไรนักเรียนทราบไหมคะ เห็นแล้วเนาะใช่อร่อยด้วยนะคะบางคนชอบกินมากเลยก็คือกล้วยค่ะ คำนี้เขียนแบบนี้ค่ะกลออัวยอกลวยไม้โทกล้วยใช้กอไก่ลอลิงวอแหวนยอยักษ์แล้วก็ไม้โทเวลาเราอ่านพยัญชนะคู่หน้าเราจะอ่านกลอไปเลยนะคะให้ตัวเนี่ยมันควบกันไปเลยกลออัวยอกลวยไม้โทกล้วย มาดูต่อมานะคะภาพนี้คือเขากำลังทำอะไรและเขียนยังไงคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ทำความสะอาดนั่นแหละทำความสะอาดทำท่าอะไรเนี่ยกวาดบ้านนะกวาดนะคะเวลาเราเขียนเราใช้ตัวกอไก่วอแหวนสระอาดอเด็กค่ะเขากำลังกวาดบ้านเวลาเราอ่านเราอ่านว่ากวอาดอกวาดนะคะ ถัดมาค่ะภาพนี้เป็นภาพอะไรคะมีตีแล้วตึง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 ใช่แล้ว มี ไม้ให้ตีด้วยตีลงบนอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่า กลองถูกต้องค่ะ มีตัวกอไก่ลอลิงออ่างแล้วก็งองูค่ะ กลอง เวลานักเรียนสะกดกลอองอกลองกลอองอกลองนะคะ ถัดมาค่ะคำนี้ค่ะเผ็ดเผ็ดรสชาติเผ็ดเผ็ดที่ในภาพจะเป็นสีแดงแต่ความจริงมีทั้งสีแดงสีเขียวสีเหลือง เขาเรียกว่า พริกถูกต้องนะสะกดพอพานรอเรือสระอิกอไก่นะคะเวลาเขียนพอพานรอเรือสระอิกอไก่อ่านว่าพลออิกอ พริก พรออิกอพริกนะคะ กระดกลิ้นเล็กน้อย เอาล่ะภาพนี้เดาซิว่าคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยทายคำควบกล้ำอะไรในภาพ มีทั้งเด็กผู้ชายนะคะมีทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเขาก้มลงไปมองที่ไหน สูงกว่ารองเท้านิดนึงยังไม่ใช่รองเท้า ใช่แล้วค่ะ กระโปรงกระโปรง มีตัวกอไก่รอเรือสระอะ สระโอปอปารอเรือแล้วก็งองูค่ะ กรออะกระ ปรอโองอโปรงกระโปรง นี่ค่ะ จะเห็นนะคะว่าทุกๆคำที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ผิดอย่างที่ครูบอกไว้เลยนะ อ่ะตัวนี้อะไรเนี่ยมองไปปุ๊บรู้เลย ใช่แล้วค่ะปลาบางคนตอบว่าปลาทูด้วยนะปลาค่ะสะกดใช้ตัวอักษรอะไรบ้างปอปลาลอลิงสระอาเวลาสะกด ปลออา ปลาปลออาปลารวบเสียงไปเลยนะคะ ถัดมาค่ะอันนี้โอ้ยเด็กๆกินทุกวันเลยแต่ที่เรากินน่ะมันเอามาหุงแล้วนะนักเรียน ข้าวแต่อันนี้มันมีเปลือกด้วยก็เลยเรียกว่าข้าวเปลือกค่ะ ขอไข่สระอาวอแหวนไม้โทสระเอปอปลาลอลือลอลิงสระอือออ่างกอไก่นะคะ สระเอนี่ไม่ใช่สระเอจริงๆนะมันมาจากเป็นส่วนประกอบหนึ่งของสระเอือนะคะคำนี้ขออาวอขาวไม้โทข้าวปลอเอือกลอเปลือกข้าวเปลือกค่ะ เอาละแล้วก็คำสุดท้ายนะคะสองคนนี้ค่ะเขาเป็นนักอนุรักษ์แน่เลยนะเขาไปทำอะไรกันคะนักเรียน ปลูกป่าใช่แล้วค่ะไปปลูกนะคะ กริยาของเขาคือปอปลาลอลิงสระอูกอไก่ค่ะปลูกเวลาอ่านก็อ่านว่าปลออูกอปลูกค่ะพูดเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ควบกล้ำคำกันตั้งแต่ตอนสะกดเลยทีเดียวค่ะนักเรียนลองมาดูนะคะถ้าคุณครูให้นักเรียนดูย้อนอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นจริงๆอย่างที่คุณครูบอกนะนักเรียนว่า คำต่างๆเหล่านี้ค่ะพยัญชนะตัวที่2นะคะจะเป็นแค่3ตัวเท่านั้นก็คือรอเรือรอลิงแล้วก็รอเรือรอลิงแล้วก็วอแหวนนะคะอย่างคำว่ากวางก็เป็นวอแหวนนะคะ อย่างคำว่า กล้วยก็เป็นลอลิงนะคะอย่างคำว่ากวาดก็เป็นวอแหวนตัวที่2นะคะกลองก็เป็นลอลิงค่ะ พริกก็เป็นรอเรือค่ะ กระโปรงก็เป็นรอเรือค่ะ ปลาก็เป็นลอลิงนะคะ ข้าวเปลือกเปลือกก็เป็นลอลิงค่ะจะเห็นว่านะคะนักเรียน ทุกๆคำรวมถึงคำว่าปลูกด้วยนะคะก็ตัวที่เป็นอักษรควบได้เนี่ยมีอยู่เพียง3ตัวเท่านั้นลิงลอแหวนจำได้ไหมคะรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นๆนอกเหนือจากนี้เราเรียกว่ามันเป็นอักษรควบไหมนะ ไม่ใช่นะมันเป็นอย่างอื่นค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาทำความรู้จักกันนะคะวันนี้เราเรียนแค่เรื่องอักษรควบก่อนเอาละคุณครูก็สามารถนะคะบอกนักเรียนได้นะคะว่าคำควบกล้ำเนี่ยแบ่งออกเป็น2ชนิดค่ะอันแรกก็คือคำควบแท้คำควบแท้หมายความว่ายังไงล่ะคำควบแท้หมายถึงคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นทั้ง2ตัวพร้อมกัน คำว่ากลอง นะคะกลอง คุณครูจะไม่ออกเสียงคำนี้ว่ากอง และไม่ออกเสียงคำนี้ว่าลอง แต่เอากอกับลอมาผสมควบกันแล้วอ่านว่ากลองกลอองอกลองแบบนี้เขาเรียกว่าควบแท้ออกทั้งสองตัวนะคะออกทั้งสองตัว ถัดมาตรงข้ามกับควบไม่แท้เป็นชนิดที่2ควบ ตรงข้ามกับควบแท้นะคะเป็นชนิดที่2ก็คือควบไม่แท้ ชนิดที่ 1 ควบแท้ ชนิดที่ 2 ควบไม่แท้ ควบไม่แท้หมายความว่ายังไงล่ะ หมายความว่า พยัญชนะต้นนะคะที่ควบกล้ำก็คือมี 2 ตัวนะ แต่ออกเสียงนะคะ พยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียว หรืออาจจะไม่ออกเลยทั้ง2ตัวก็ได้ เปลี่ยนเสียงไปเลยก็ได้ เอ๊ยยังไงนะครู ยังไงคือ ออกเสียงตัวเดียว ยังไงคือไม่ออกเลยสักตัว เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนะคะ อย่างคำนี้ค่ะ คุณครูมีคำว่า เศร้า คุณครูเนี่ยไม่อ่านสอเอาเสาไม่โทเศร้านะสอรอเอาเสาไม่โทเศร้าอย่างนี้ครูไม่อ่านนะ ก็จะอ่านว่าสอรอเอาเสาไม่โทเศร้า อ่านไม่ออกเสียงรอเรือเลยค่ะ มีรอเรือแต่ไม่ออกเสียงรอเรือแบบนี้เขาเรียกควบไม่แท้ คำว่าจริง จริงๆด้วยครู จริงๆด้วยนักเรียน ครูไม่อ่านว่า ตริง จอรอนะไม่อ่านจริง จริงครูไม่อ่านจริง ครูอ่านจริง โดยไม่ออกเสียงรอเรือเลยอะมา2ตัวออกเสียงแค่ตัวเดียวแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าควบไม่แท้นะคะ ส่วนอีกอันนึงมา2ตัวนะ แต่ไม่ออกเลยสักตัว เอ้า ไม่ออกเลยสักตัวแล้วจะอ่านได้เหรอคะครูมาดูคำนี้ค่ะ มีคำว่า โซม นี่ สุดโทมเคยเห็นใช่ไหมคะ ทอรอมาทั้งเสียงทอไม่อ่านโทม ไม่อ่านโรม ไม่ออกทั้งทอไม่ออกทั้งรอ เปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่ไปเลย อ่านทอรอเป็นซอ อันนี้เขาเรียกว่าควบไม่แท้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนอย่าลืมจดจำเอาไว้ควบแท้ ตัวที่2เป็นรอเรือรอลิงวอแหวนและต้องออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยทั้ง2ตัว ส่วน ควบไม่แท้นะคะ นักเรียนจะออกเสียงเพียงตัวเดียวหรือว่าไม่ออกเลยเปลี่ยนเสียงไปเลยก็ได้ค่ะ ถ้าใครยังไม่ เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ เขาบอกว่าการสะกดคำควบกล้ำจะต้องออกเสียงพยัญชนะต้น ควบเป็นเสียงเดียวกัน เขาเรียกว่าอักษรควบแท้ หรืออ่านเรียงทีละตัว เขาเรียกว่าควบไม่แท้ ออกเสียงสระ ออกเสียงตัวสะกดถ้ามี ออกเสียง ผสมคำแล้วก็เอ่ยชื่อวรรณยุกต์ถ้ามี แล้วก็ออกเสียงคำที่สะกดออกมาได้เลยค่ะ อย่างคำนี้นะคะ คุณครูไล่ไปเป็นกลองกล่องกล้องนะ อันนี้เป็นคำควบแท้ เวลาคุณครูอ่านนะคะ คุณครูก็จะอ่านกอไก่กับลอลิงควบกันไปเลย เอากอไก่กับลอลิงนะ ใส่สระอลงไป กลอองอกลอง พยัญชนะต้น2ตัว สระอ ตัวสะกดนะคะ กลอองอกลอง ถ้ามีวรรณยุกต์กลอองอกลองไม้เอกกล่อง กลอองอกลองไม้โทกล้องแบบนี้ค่ะ เราลองมาดูคำว่าพริกนะคะ อย่างพริกเนี่ยเป็นคำควบแท้ เมื่อเราเห็นรูปคำแล้วเป็นคำควบแท้ เวลาเราสะกดอ่านคำก็จะอ่านว่า พรอ พรอเลยนะ พอกับรอมาพร้อมกันใส่สระอ พรออิกอพริกนะพรออิกอพริก ถัดมานะคะ ถ้าสมมุติว่ากอไก่กับลอลิงเป็นคำควบแท้ ก็อ่านควบกันไปเลย กลอองอกลอง แบบนี้ค่ะ อันนี้เรียกว่าควบแท้นะคะ แต่พอเวลาเราไปอ่านสะกดคำควบไม่แท้นะคะ เราจะไม่อ่านสอกับรอรวมกัน เราจะอ่านแยกกัน สอรอแยกตัวกันไปเลย ให้รู้ว่าควบไม่แท้เราไม่ร่วมมือกันนะสองคนนี้ สอรออยสอยไม้โทสร้อย ไม่ต้องมีรอเรือนะสอรออยสอย เอารอเรือออกไปเลย ไม้โทสร้อย อ่านแบบนี้ค่ะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นักเรียนต้องลองมาฝึกอ่านกับคุณครูก่อนนะคะ โดยการบอกพยัญชนะต้นนะคะ แล้วก็อ่านสะกดคำควบกล้ำด้วยกันค่ะคำแรกค่ะคำว่ากราบ พยัญชนะต้นก็คือกอไก่รอเรือ อันนี้ควบแท้แน่เลยเนาะ กรออาบอกราบ พยัญชนะต้นของคำว่ากล้วยกอไก่ลอลิง ควบแท้แน่เลย กลออัวยอกลวยไม้โท กล้วยนะเก่งมากค่ะ คำว่าแขวนขอวอ ตัวหลังเป็นรอเรือลอลิงวอแหวนควบแท้เนาะแต่เป็น ควบแท้ก็ต้องอ่านแบบควบแท้ ขวอ แอ นอ แขวนนะคะ ต่อมาคลานคอควายกับลอลิงอ่านเลยคลอคลออะไรนะ คลอ อานอ คลาน คำสุดท้ายของหน้านี้ให้นักเรียนลองสะกดด้วยตัวเองค่ะ ลองสะกดดูซิกวกว อาดอกวาด ถูกต้อง พยัญชนะต้นกวนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าทรอายอทรายเนี่ยนะคะ พยัญชนะต้นที่เป็นควบไม่แท้ก็คือทอทหารรอเรือค่ะ ที่ควบไม่แท้เพราะว่าไม่ออกเสียงทั้งสองตัวเลยนะคะ อ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ค่ะ ต่อมาคำว่าพริกค่ะ อันนี้เป็นคำควบแท้นะคะ รอเรือที่ควบมาเนี่ยมีความสำคัญออกเสียงด้วยค่ะ พยัญชนะต้นก็คือพอรอ นะคะ เวลาเราอ่านก็อ่านว่าพรออิกอพริก พรออิกอพริก ควบตั้งแต่สะกดคำเลยนะคะ ถัดมาค่ะคำว่าเศร้า พยัญชนะต้นที่เด็กๆเห็น นักเรียนเห็นก็คือสอศาลารอเรือ ใช่แล้วค่ะ มา2ตัว แต่ไม่ออกเสียง1ตัวสะกดว่าสอรอเอาเสาไม่โทเศร้านะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ ถัดมาค่ะ ทรโอม โซมนะคะทรอีกแล้วไม่ออกเสียงนะคะออกเสียง เป็นซอโซ่ค่ะก็เลยอ่านว่าโซมนะคะ คำสุดท้ายค่ะคำว่าสร้อยนะคะคำว่าสร้อย สรอ สรอยสอยไม่โทสร้อย พยัญชนะต้น2ตัวนั้นก็คือสรอแต่เราออกเสียงสอเสือเพียงตัวเดียวนะคะไม่ได้ออกเสียงรอเรือนะคะไม่ได้ออกเสียงรอเรือนะคะ เอาละค่ะนักเรียนถ้าสมมุติว่าคุณครูนะคะต้องถามนักเรียนว่าเอ๊ะคุณครูคะถ้าหนูจำว่า ทอรอทุกตัวเนี่ยมันออกเสียงเป็นควบไม่แท้ใช่หรือเปล่านะคะความจริงแล้วไม่ใช่ทอรอทุกตัวนะคะที่เป็นควบไม่แท้ ทอรอตัวที่เปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่เท่านั้นที่เป็นควบไม่แท้เช่นคำว่าซับ เช่นคำว่าซุดโทมเช่นคำว่าพุทธาแบบนี้ค่ะแต่ถ้าบังเอิญนักเรียนไปเจอคำเหล่านี้ จันทราคำนี้ไม่ได้อ่านจันซาเนอะอ่านว่าจันทรา อินทรา อินทราเช่นชื่อถนนรามอินทรา นิทราอย่างเช่นเจ้าหญิงนิทราแบบนี้ค่ะ พวกนี้เนี่ยอ่านเป็นเสียงทอแท้ๆแล้วก็รอเรือตามมาเลยมีออกเสียงทั้งทอรอสระอาอ่านว่านอจออะนอจันทรออาทราจันทาออินออินทรออาทาจันทรานออิดนิดทอรออาทาทรออาทาจันทาแบบนี้ค่ะเป็นคำควบแท้ทั้งหมดเลยนะคะทั้งจันทรานิทราแล้วก็อินทราค่ะให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านนะคะแล้วก็ฝึกสะกดคำให้คล่องแคล่วนะคะคุณครูมอบหมายให้เป็นการบ้านค่ะอย่าลืมไปฝึกมานะคะเพราะว่าครั้งหน้าเราจะยังเจอกันในหัวข้อของคำควบกล้ำอยู่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอลาเด็กๆไปก่อนพบกันใหม่คาบหน้าบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education